และนี่คือหนึ่งเดียว
ที่พร้อมจะเป็นที่หนึ่ง
บนทุกเส้นทาง Isuzu D-Max the one and only สี
Isuzu D-Max the one and only
Inishmore Grey Opaque
ท่านประธานบอกว่าวันนี้เราแนะนำรถอีซูซุรุ่นใหม่หลายรุ่นมากเลยค่ะสำหรับสุดยอดรถปิกอัพ Isuzu D-Max นั้นมีการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกภายในสำหรับสุดยอดรถอเนกประสงค์ MU-X นะคะได้มีการปรับช่วงล่างใหม่โดยเพิ่มโช้คโช้คอัพ Stiff Flex นะสำหรับ X-Series นั้นนะเป็นครั้งแรกที่เราใช้เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์ออโตเมติก แปด สปีดนะคะแล้วก็มีการปรับโฉมใหญ่ทั้งภายนอกภายในด้วยค่ะสำหรับสนามรถขับเคลื่อนสี่ล้อใหม่ Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ Experience เนี่ยท่านประธานบอกว่าตรีเพชร Isuzu Sales ลงทุนไปมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะเพื่อปรับโฉมใหม่ โดยร่วมกับ nendo ดีไซน์สตูดิโอชั้นนำระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่น วัตถุประสงค์ในการในการออกแบบใหม่นี้ก็เพื่อสร้างความประทับใจในการขับขี่ให้กับผู้มาทดลองขับ ให้ได้สัมผัสสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของรถ Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ ทุกรุ่นอย่างเต็มที่
สีเนี่ยพ่อก็เห็นกลางวันแล้ว English Moor Grey Opaque แต่พอตกกลางคืนกลายเป็นรถเหมือนรถอะไร ลองดูดูดิ
A Batmobile, right?
Batmobile ใช่ ดูดิ ดูข้างหน้ามันดิ Look at the look at the front. You see that?
Yeah, yeah.
มันตัดกันสวยมากแล้วไม่ได้ตัดกันแค่นี้นะ มันตัดขึ้นข้างบน เขาเอาตรงไอ้ปกติมันจะเป็นโครเมียม มันเหมือนแบทแมนเพราะว่าตา
ตามดำดำอ่ะ Okay, it's dumb, right?
ใช่ ก็เหมือนตาตาตาแบทแมนจะดำๆหน่อยถูกว่า
Yeah.
อันนี้ exactly เลยลองถอยมาดูไกลๆดิเห็นป่ะ คือมีความเป็นพรีเมียม มีความเป็นอึดทน หน้าตาแข็งแรง เป็นอะไรที่เท่ที่สุด โอ้โห จริงๆ พ่อเป็นคนที่ตัวใหญ่นะ แต่พอพอนั่งคันนี้เนี่ยมันรู้สึกมันโอบตัว It's like putting it, putting it like a helmet on รู้สึกไหม
Oh, yeah, I know, I know you mean เข้าใจ
ใช่ป่ะ มันรู้สึกแบบพอดีหัวหมดเลย แล้วเวลาเราขับ เราก็รู้สึกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยแทบจะเป็นเขาเรียกว่าไปทางด้าน self driving vehicle มากขึ้นเรื่อยๆ เป็น automated มากขึ้นนะ ที่สำคัญเนี่ยกล้องใน สามร้อยหกสิบ องศานะ เป็นกล้องที่เป็น A D A S มีฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมา นี่ลองกดดูดิ You can press any part of the car.
Okay.
So press here. ลองกดตรงนั้นอ่ะ Choose in front. You see the front, the back. ลองกดอ่ะใช่ไหม
Oh, that's very cool.
Yeah. สามารถดูข้างใต้ได้ด้วย under the car เพราะว่าเวลาเราขับรถไปบนทางถนนเนี่ยมันจะมีพวกหินพวกอะไรเนี่ย ที่แบบเรามองไม่เห็นใช่ไหมเพราะมันอยู่ข้างใต้
That's very cool.
It is cool. Everything is control และ control บนหน้าจอนี่หมด ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะ แต่ว่าเราสามารถ control ตรงนี้แล้วมองไปที่การ control ที่อยู่หน้าจอข้างหน้านี้ได้เลย ขับกลับเลยไหม <laughs> The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ วันนี้ต้องบอกว่าสร้างความประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เรื่องดีๆ ที่เราได้สัมผัสไปเมื่อสักครู่นะครับ ไม่ว่าจะรถในแต่ละรุ่นนะครับ ที่เปิดตัวด้านหลังนี้นะครับ ความเป็น trusted buddy นะครับ เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทยเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวทั้งสนามก็ดี และแต่ละซีรีส์ที่อยู่ข้างหลังผมในขณะนี้เนี่ยนี่เป็นการบอกว่าเราจะก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับ ผ่านอุปสรรคทุกอุปสรรค พร้อมๆกันนะครับกับรถ Isuzu ใครที่เป็นแฟน Isuzu นะครับไม่ควรพลาดนะครับ สัมผัสตัวจริงกับ Isuzu D-Max The One and Only ได้ที่โชว์รูม Isuzu ใกล้บ้านคุณ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไป อย่าลืมนะครับ The One and Only ของคุณนั้นอาจจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ครับ
The one and only.